สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่เพิ่มเติมด้วยนะครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้หน่อยนะนะครับ เรียบร้อยแล้วนะในส่วนของผลของการเก็งแนวทางนะครับผมสำหรับสถานีเพื่อนบ้านในส่วนของรอบสองทุ่มครึ่งนะครับคืนนี้เตรียมแคปชุดแนวทางครับพี่ๆสำหรับสถานีเพื่อนบ้านครับ เดี๋ยวเตรียมแคปแนวทางกันนะครับผม ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้มุมที่เหมาะเจาะพอดี หนึ่งแล้วกันสำหรับชุดแนวทางต่อไปนี้นะครับผมที่ผมจะให้พี่ๆได้แคปนะครับผม หน้าไลฟ์สดวันนี้เนี่ยนะครับนี่คือในส่วนของชุดแนวทางตัวเลขนะครับสำหรับ สถานีเพื่อนบ้านรอบสองทุ่มครึ่งในค่ำคืนนี้นะครับผมค่ำคืนวันจันทร์วันนี้เนาะนะครับแล้วก็ต้องขออนุญาตนะครับผมแจ้งพี่ๆก่อนว่าสำหรับในส่วนของชุดแนวทางนะครับผมในส่วนของสถานีเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับผมจะปล่อยทั้งหมดสองชุดสองฉบับ นะครับฉบับแรกคือในส่วนของใบตัวเจาะฉบับเต็มนะครับผมคือฉบับที่ผมกำลังจะให้พี่ๆได้แคปพร้อมกันต่อไปนี้นะครับนี่คือตัวเจาะฉบับเต็มสำหรับเพื่อนบ้านในค่ำคืนนี้นะนะครับผมส่วนอีกหนึ่งชุดอีกหนึ่งฉบับเนี่ยนะครับจะจะเป็นรูปแบบของชุดสายด่วนนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตพิจารณาไตร่ตรองนะครับผมในส่วนของชุดเลขเด่นหรือว่าตัวเลขที่มีโอกาสจะมานะครับผมในส่วนของค่ำคืนนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมขอดูผลรอบหกรอบวีประกอบการตัดสินใจการคำนวณอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับซึ่งนะครับผมถ้าหากว่าในค่ำคืนนี้นะครับในส่วนของชุดเน้นนะครับผมมันเป็นชุดตัวเลขที่ตรงกันกับตัวฉบับเต็มแล้วเนี่ยนะครับในส่วนของใบสายด่วนผมจะปล่อยเป็นตัวเลขผลดิบนะครับผมที่เป็นผลของการคำนวณตัวเลขสี่ตัวใช้ในการจับวินลุ้นได้นะครับผมต้องบอกว่าตัวเลขสี่ตัวเนี่ยที่เป็นผลของการคำนวณเนี่ยมาบ่อยนะนะครับผมสัปดาห์นึงเนี่ยสามวันเนี่ยนะครับผมอย่างน้อยๆชุดเนี่ยมันจะต้องมาหนึ่งวันแน่นอนนะครับโดยส่วนมากแล้วเนี่ยนะครับมีอย่างน้อยหนึ่งวันในหนึ่งสัปดาห์ที่มันจะเข้าในส่วนของชุดคำนวณที่มันเป็นผลดิบผลของการคำนวณนะครับ สำหรับนะครับผมในส่วนของชุดแนวทางนะครับผมให้เป็นแนวทางในการใช้ประกอบการตัดสินใจนะครับพี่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 เห็นในส่วนของชุดแนวทางในค่ำคืนนี้แล้ว ถ้ารู้สึกชอบค่อยตามนะนะครับถ้ารู้สึกว่าตัวเลขวันนี้นะครับผมยังไม่โดนอกยังไม่โดนใจรู้สึกว่ามันไม่น่าจะมารู้สึกว่าเลขมันไม่สวยพี่ๆปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวเราย้ำแจ้งพี่ๆว่าแนวทางตัวเลขมีเข้าไม่หลุดนะนะครับผมผิดถูกอย่างไรผมต้องกราบขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยละกันนะครับไม่ว่าผลในค่ำคืนนี้จะเป็นอย่างไรวันนี้ทำดีที่สุดแล้วขอให้พี่ๆท่านโชคดีครับสามวินาทีแคปให้ท่านครับ นับหนึ่งครับ นับสองครับ นับสามครับอ่ะนะครับผมขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับผมมีโชคร่วมกันเฮงๆปังๆนะครับผมได้เอ่อเขาเรียกว่าไปปังในส่วนของสถานีเพื่อนรอบสองทุ่มครึ่งในค่ำคืนนี้ไปด้วยกันทุกๆท่านทุกๆคนด้วยกันครับผมสาธุฮะ นะครับวันนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับสำหรับสายรูดสายวิ่งฟันให้ตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับผมเน้นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดตัวเดียวนะครับผมสำหรับสายรูดสายวิ่งนะนะครับ ในส่วนของชุดเจาะนะครับผมสำหรับในรอบนี้ในค่ำคืนนี้เนี่ยขออนุญาตเน้นที่เจ็ด สอง เจ็ด ห้าแล้วก็เจ็ด หกนะครับฟันแขนแขนเม็ดเดียวในค่ำคืนนี้ครับพี่ๆนะครับผมชุดสองตัวสองตำแหน่งขอฟันที่เจ็ด สี่ สี่ เจ็ดนะครับเน้นๆแขนแขนเม็ดเดียวนะครับผมส่วนสามตำแหน่งครับพี่ๆอันนี้สำคัญมากแปด เจ็ด สี่ตัดเล่นกันพลาด ฟังดีๆนะนะครับผมเน้นอีกรอบนึงครับว่าสำหรับชุดเน้นวันนี้นะครับผมที่ขอเน้นเป็นพิเศษสำหรับในส่วนของค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับผมก็คือ แปด เจ็ด สี่ตัดเล่นกันพลาดนะครับผมอ่ะนะครับติดเอาไว้ลุ้นกันนะครับผมถ้าชอบนะครับถ้าถูกอกถูกใจในส่วนชุดทางสำหรับในส่วนของชุดทางสถานีเพื่อนบ้านของผมที่ผมได้วางให้พี่ๆได้ติดตามกันวันนี้สามารถนะครับผมติดเอาไว้ลุ้นด้วยกันได้เลยนะครับแต่ถ้ารู้สึกว่าเลขไม่สวยยังไม่ถูกอกยังไม่ถูกใจนะครับผมพี่ๆปล่อยผ่านก็ได้นะครับผมแต่อย่างไรก็ฝากลุ้นนะครับผมเอาใจช่วยนิดหนึ่งแล้วกันในส่วนของเพื่อนบ้านในรอบค่ำวันนี้นะครับ